สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับ ช่องที่จะพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเลยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง น้อยๆเนี่ยครับ จะได้มีโอกาสได้นำ ความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟสายใหม่ จากบ้านไผ่ถึงสะพานมิตรภาพสามจังหวัดนครพนมนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ในช่วงของอำเภอบรบือครับ อำเภอบรบือที่เห็นเปิดไฟอยู่นั่นคือรถเพิ่นจอดไว้ครับ รถหยังว่าที่รถขนนี่แหละครับ รถขน ข้านปูน จะมาทำสะพาน รถไฟข้ามถนนเส้นนี้แหละครับ เพิ่นมาล่อลงแล้วครับ คานปูน มาคานเดียวต่อหนึ่งคันนี่ครับ คิดมึงเอามันเป็นจั่งใด นะครับมีหลายหลายสิบคันอยู่ครับ หลายสิบคันอยู่พี่น้องนับทันบ่ ผมก็ลองนับเบิ่งอยู่บ่ทันครับ <laughs> บ่ได้ซ่าเบิ่งเลย ย้านกีดขวางทาง เพิ่นสัญจรไปมาครับก็เลยได้ฟ้าวไป รถไล่ก้นก็มี นะครับ มาแล้วก็สิพาพี่น้องแวะเข้ามานี่แหละจุด ที่เป็นสะพานข้ามทางรถยนต์นี่ครับทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามบรบือสารคามนี่แหละครับ เพิ่นเขียนว่าเป็นคานตัวนี้แหละครับที่เราเฮาเห็นอยู่นี่เพิ่นมาล่อลง นู่นครับ ว่างไปแล้วเรียบร้อยแล้ว คานนี่ก็สิข้ามถนนไปแล้วก็สิ สิหลายเสาเติบอยู่ดอกครับ หลายเสาอยู่ มาเบิ่งจุดที่เพิ่นว่างเบิ่งซะก่อนครับนี่ ว่างเสา ว่างคานมาแล้วนี่ หลายคลิปแล้วครับที่มาว่าแม่นลงให้พี่น้องเบิ่งในสองคลิปสามคลิปนี้ครับ ครับนี่ล่ะ พิกัดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ ระยะทางเพิ่นก่อสร้าง สามร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรจากชุมทางหนองแวงไร่ ไปจนถึงสะพานมิตรภาพสามเชื่อมต่อกับ รถไฟทางประเทศลาวทางจีนบนสร้างมาล่ะครับ ทางบนที่เป็นทางไหนบ่ นี่นะครับ ก็สิเริ่มอยู่จุดนี้ล่ะครับเป็นสะพาน นอกนั้นจะเป็นขั้นดินขั้นดินครับ เป็นขั้นดินต่อมาก็มาเชื่อมกับสะพาน เพื่อที่จะข้ามทางหลวงแผ่นดิน ทาง สี่เลน ก็เลยให้รถไฟเป็นฝ่าย ข้าม ยกตัวตัวเองข้ามครับนี่เป็นขั้นดินครับ เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งทางพุ่นก่อน มายามเช้าเพิ่นบ่ทันได้ทำงานดอกครับ ก็เลยบ่ บ่เป็นตะกีดขวางเพิ่นนะ ก็เลยสิได้พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งจักคราวครับ หลังจากเห็น รถขนคัน ปูนมาแล้วก็ แวะเข้ามา ข้างในก่อนจะเป็นสถานีครับ สถานีเฮาทางหน้าพุ่นล่ะครับ สถานีบรบือ คันดินเพิ่นจะน่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ถมดินเพียงพอแล้วนะ ข้างหน้าเราจะเป็นรางรถไฟครับ ข้างหน้าเป็นรางรถไฟเพิ่นเจียวมากองไว้ มองดูสภาพ การก่อสร้างความคืบหน้าการก่อสร้างเพิ่นไปนำกันครับ ผมก็ บ่มีความรู้แล้วก็บ่ได้ ก็มาเห็นนำกันพร้อมกันกับพี่น้องแหละครับเพียงแต่ว่าผมได้เห็นสดพี่น้องได้เบิ่งจากคลิปผม นั่นล่ะครับ แต่ว่า บ่ได้เข้าไปยุ่มย่ามในด้าน การก่อสร้างเพิ่นฮอดไสถึงไสแล้วได้จักเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมบ่สามารถที่แนะนำ นำมาเสนอให้พี่น้องได้ มันเป็นเบื้องลึกของเพิ่นครับ ก็บ่สามารถจะได้นำพุ่นล่ะครับทางหน้านั่นจะเป็นสถานีครับ แต่บ่ทันได้ไปครับ มาจอดรถนี่ก่อนไปขึ้นไปเบิ่งทางหลังก่อนเป็นจั่งใด ขึ้นเบิ่งที่ที่ที่เป็นคันดินต่อจากสะพานนะครับ ที่เป็นจั่งใดมองข้างหน้าเราน่ะเป็นจุด สถานีเพิ่นเป็นอาคารสถานีเพิ่นล่ะครับ อาคารสถานีบรบือ จะจะได้พาพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะครับบ่ได้ เอารถขึ้นมาครับจะจอดไว้ข้างล่าง ก็เคยไป บ่อยากไปรบกวนเพิ่นเพราะปานใดครับถ้าเพิ่นทำงานก็ได้ ก็มีบางทีอยู่ไปก็ ขอโทษขออภัย บางเทื่อเพิ่นก็บ่อยากให้เราขึ้นไปก็เจออยู่ครับเพิ่นบ่อยากให้เราขึ้นไป ก็มีบางทีอยู่บ่ มีโอกาสสิได้ไปนำเสนอให้พี่น้องอีกดอกครับ บางสถานีแล้วครับบางสถานี เว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับนี่มาขึ้นมาแล้วนี่ เพิ่นวางหินคลุกแล้วครับนี่ วางหินคลุกแล้ว เห็นเสาอยู่ทางซ้ายมือเป็นเสาสถานีนะครับ เป็นอาคารสร้างอาคารสถานีนะครับ ตรงนี้จะเป็นรางสับหลีกเพิ่นละไป มีหลายละมีหลายไอ้วางหินคลุกไปเป็นเส้นสองเส้นสามเส้นอยู่ครับนะ สองเส้นเส้นหนึ่งก็ ติดเสาเข็มที่เพิ่น ลงไว้นะครับ อันราง รางเพิ่นก็เอามาขึ้นมาไว้แล้วครับ หมอนเพิ่นก็มาไว้แล้วก็น่าจะพอแล้ว อันไหนวางหินคลุกแล้วก็คือเพียงพอแล้วล่ะครับ ส่วนหิน หินวางรางหินบาลาสนะครับ ขึ้นมากองไว้แล้วครับสีดำๆมันนะ เป็นหินบาลาส หินวางราง ภาษาบ้านเฮาเขาหินวางราง นะครับ รางรถไฟเพิ่นก็ขึ้นมาไว้วางไว้แล้ว นี่เท่าสิได้ใช้เท่านั้นล่ะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้ช่องสถิตรถไฟไทยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณ มากๆอิหยังที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าบ่เป็นเว้าบ่หยังกะ บ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพี่น้อง